สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์เจ้านะคะ จะมาบอกเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรที่น่าสนใจสำหรับงวดที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นเลข มีเลข 3 นะคะ แล้วก็มีเลข 17 หรือ 317 อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อังคารจะมีเลข 4 นะคะ เลข 9 แล้วก็เลข 5 นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธนะคะ จะมีเลข 3 เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 3 อีกอันหนึ่งนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะคะ พฤหัสเนี่ยจะมีเลข 0 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เกิดวันศุกร์จะมีเลข 7 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะคะ 776 นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เลขนำโชคเป็นเลข 1 นะคะ เลข 2 1 นะคะ 2112 อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์จะมีเลข 5 เลข 1 511 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วัน ก็อาจารย์ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ